เมนูก๋วยเตี๋ยวสุดแซ่บ ปรุงรสด้วยน้ำซุป ด้วยผงโบนันซ่าซองเดียวก็เอาอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าเนื้อ หมูหรือไก่ทำได้ทุกเมนูแล้วแต่ชอบ ด้วยสูตรเข้มข้น 1 ซองต่อน้ำ 4 ลิตร ต้มจนน้ำเดือดแล้วปรับไฟอ่อน ต่อด้วยใส่ลูกชิ้นเนื้อลงไป ต้มประมาณแค่ 10 นาที พร้อมกับลวกเนื้อวัวจนสุก ต่อด้วยลวกเส้นและผักจนสุก โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว เสริมความหอม ใส่เนื้อวัวลูกชิ้น พร้อมกับราดด้วยน้ำซุป กลิ่นหอม น้ำซุปเข้มข้นมากๆ เชื่อได้เลย เมนูก๋วยเตี๋ยว ไม่ว่าทำกินเองที่บ้าน หรือร้านก๋วยเตี๋ยวเอาไปใช้ปรุง ผงปรุงรสโบนันซ่า จบที่ซองเดียวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม ทำได้ทุกเมนู